สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาเล่น Pick a Deck Pick a Card กันอีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ ที่รับฟังอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ที่สหรัฐอเมริกานะคะ ที่มาเลเซียนะคะ แล้วก็สบายดีเพื่อนๆ ที่รับฟังอยู่จากสปป.ลาวนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ทุกการติดตามนะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ มีคุณค่ามีความหมายกับเอมิลี่มากนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เรามากันสามกองนะคะ มีกองลิลลี่นะคะ มีกองม้าหมุนนะคะ แล้วก็มีกองผีเสื้อนะคะ อยากให้เพื่อนๆอธิษฐานนะคะ ขอกองที่ ตรงกับเพื่อนๆนะคะ แต่ก็ดูเพลินๆอย่าอินเกินนะคะ ไม่อาจตรงกับทุกคนได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ สิ่งไหนที่เพื่อนๆชอบนะคะ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ขอให้เพื่อนๆรับไปนะคะ แต่สิ่งไหนที่ไม่ดีหรือว่าไม่ชอบนะคะ กองไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เลือกได้แล้วไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าใครที่กำลังคิดถึงเพื่อนๆ ใจแทบขาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สีฉากแสบตาไหมคะ อยากได้เป็นสีอะไรบอกเอมิลี่ได้นะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าให้ต้องการให้ปรับตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มาดูกันเลยจ้า The Lovers นะคะ ก็แฟนนะสิ คิดถึงนะ Nine of Coins นะคะ Eight of Coins นะคะ แปดเหรียญนะคะ Seven of Seven of Wands นะคะ Seven of Wands ค่ะ เจ็ดไม้ค่ะ Ace of Cups นะคะ แปดถ้วยค่ะ The Moon นะคะ Two of Swords นะคะ สองดาบค่ะ Queen of Coins นะคะ Six of Wands ค่ะ Eight of Wands ค่ะ แปดไม้ค่ะ ใต้สำรับเป็น Queen of Swords นะคะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่นะคะ คนที่คิดถึงเพื่อนๆใจแทบขาดนะคะ ก็คือคุณแฟนนั่นเองนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคุณสามีหรือว่าคุณภรรยาก็ได้นะคะ และในที่นี้นะคะยังหมายถึงคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยนะคะ หรือว่ายังไม่มีสถานะหรือ Friend with Benefit ก็ได้นะคะ เพราะว่ามาคู่กับไพ่ The Moon นะคะ เป็นความรู้สึกคิดถึงแบบปนความเศร้าแล้วก็ปนความกังวลด้วยนะคะ เป็นความคิดถึงหนักมากนะคะ ใครเข้ามาทักทายก็ได้แค่ฝืนยิ้มให้อะค่ะ ก็คือยังคิดถึงเพื่อนๆนะคะ ยังนึกถึงเพื่อนๆ ด้วยความวิตกด้วยความกังวลอยู่นะคะ แล้วก็ในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นการห่างกันเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ต้องไปทำงานนะคะ หรือว่าแยกกันไปทำงานอยู่ต่างที่กันนะคะ เลยทำให้คิดถึงกันนะคะ เดินทางไปทำงานนะคะ เพราะว่าไพ่อ่า Nine of Coins นะคะ มากับไพ่แปดเหรียญนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ของการทำงานนะคะ อาจจะเดินทางไปทำงานนะคะ แต่ว่าการที่ห่างกันไปแบบนี้นะคะ ความรู้สึกที่ยังมีให้กันนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ความรู้สึกเนี่ยยังถือไว้ยังกอดไว้นะคะ ยังนึกถึงกันนะคะ ห่างกันแต่ว่านึกถึงกันนะคะ อาจจะมีอุปสรรคอื่นๆก็ได้นะคะ ที่ทำให้ไม่ได้เจอกันนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ แต่อยากจะได้มีการกลับมานะคะ ได้มีการกลับมาเจอกัน ได้มา ได้กลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งบางคู่เนี่ยอาจจะเดินออกจากกันไปแล้วนะคะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ ขึ้นมาบอกว่าบางคู่เนี่ยได้มีการเลิกลาหรือว่ามีการจบความสัมพันธ์กันไป หรือว่าห่างกันสักพักกันไปนะคะมีบางคนเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ อีกคนนึงรู้สึกคิดถึงหนักมากเลยค่ะ อยากจะพุ่งเข้าไปหานะคะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ ขึ้นมาคู่กับไพ่แปดไม้นะคะ แปดไม้คือการอยากจะพุ่งเข้าไปหาค่ะ รู้สึกคิดถึง คิดถึงจนอยากพุ่งไปหาค่ะ บางคนนะคะ ได้มีการตัด เพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะมีการตัดความสัมพันธ์เก่าๆไปนะคะ คนเก่าคนนั้นนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาหาเพื่อนๆนะคะ อาจจะมีการตัดความสัมพันธ์กันไป หรือว่าเดินออกจากความสัมพันธ์กันไปนะคะ คนนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ มีการปัดป้องนะคะ แต่ว่าเขาอยากจะกลับมาหาเพื่อนๆนะคะ อยากจะมาได้กันอีกครั้ง เอ่อ เอมิลี่พูดผิดค่ะ อยากจะมาได้เจอเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ อยากจะกลับมาเจอเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ ยังรู้สึกรักนะคะ ยังรู้สึกหวงแหน ยังรู้สึก ยังรู้สึกแบบให้เรากลับไปเถอะนะ เราคิดถึงเธอแย่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขากันนะคะ เป็นบัตรข้อความที่เอมิลี่ทำขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขากันนะคะ ว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ Friend Zone นะคะ คนที่เป็น Friend Zone กันก็ได้นะคะ มีความคิดถึงคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาจะไม่อยากจะอยู่ใน Friend Zone แล้วค่ะ อยากจะพุ่งมาแล้วนะคะ I love you ค่ะ เขารู้สึกว่าอยากจะบอกว่า I love you นะคะ คิดถึงแล้วก็อยากจะบอกว่า I love you ค่ะ หวานไปไหมคะกองนี้ อ่า อีกใบหนึ่ง รักแท้ไม่ต้องการอะไรนะคะ อยากจะนั่งคิดถึงอยู่เฉยๆเหรอคะ ไม่ต้องการอะไรเลยเหรอคะ คนคุย ใช้กับคนคุยก็ได้นะคะ คนคุยก็ได้นะคะ friend zone ก็ได้นะคะ คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงก็มาคุยกันสิจ๊ะ คิดถึงก็มาเจอกันนะจ๊ะ มาคุยกันนะจ๊ะ เอาใบไหนดีเอ่ย พี่น้องโซนก็มา อื้อหือ มาทุกโซนเลยนะคะเนี่ย โซนต่างๆนะคะ คิดถึงคุณหนักมากนะคะ อยากจะบอกคุณว่า I love you นะคะ อยากจะบอกว่ารักแท้ไม่ต้องการอะไร แล้วเมื่อไหร่จะได้เป็นแฟนโซนล่ะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันนะคะ ค่ะ บางคนนะคะ เขาไม่ยอมให้สถานะสักทีนะคะ ต้องรอเราง้องแงงงอนก่อนนิดนึง แล้วก็จะมาคิดถึงเรานะคะ ตอนอยู่ก็ไม่ยอมให้สถานะนะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องดองหรือว่าแช่อิ่มให้ได้ที่ก่อนหรือเปล่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันนะคะ ไพ่นางฟ้านะคะ เดี๋ยวให้นางฟ้าประทานพรให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆอยากได้พรอะไรคะ ถ้าเอมิลี่เสียงเบาไป คอมเมนต์บอกได้นะคะ เอมิลี่พยายามจะปรับปรุงค่ะ ให้ดีขึ้นนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ฟังกันสนุกสนุก แล้วก็รับพลังงานบวกไปนะคะ เอาใบไหนดีคะ เพื่อนๆอยากได้ใบไหนคะ เอาใบนี้เนาะ ใบนี้ แล้วก็เอาใบนี้ แล้วก็เอาใบนี้ละกันนะคะ อืม สามใบนะคะ Success นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวได้โบ๊ะบะกันนะคะ คนที่ยังไม่มีสถานะอาจจะได้มีสถานะเร็วๆนี้นะคะ มีลุ้นนะคะ ไพ่บอกว่า ask for help from others นะคะ ก็คือคุณสามารถขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้นะคะ สามารถขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ แต่ว่าถ้าคนอื่นไม่ช่วยก็สามารถให้ไพ่ช่วยได้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูไพ่กันใหม่นะคะ ซึมซับพลังงานบวกไปเยอะๆนะคะ พลังงานที่ดีนะคะ แล้วแล้วก็เชื่อว่ามันจะเป็นของคุณนะคะ ให้เชื่อว่าคุณมีคุณค่าพอที่จะได้รับพลังงานที่ดีนะคะ ที่จะได้มีชีวิตที่ดี ที่จะได้เจอคนที่ดีนะคะ The situation นะคะ will improve นะคะ สถานะที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ มันจะได้มีการดีขึ้นนะคะ พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็จะได้มีการอาจจะมีการ up level ของสถานะนะคะ คนคุยนะคะ อาจจะได้เป็นคนรักนะคะ Friend zone อาจจะได้เป็น fan zone นะคะ Friend with benefit อาจจะได้เป็น fan with benefit ก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีนะคะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยววันหลังเรามาเล่นกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าใครนะคะที่กำลังคิดถึงเพื่อนๆ ใจแทบขาดแล้วนะคะ ใจแทบขาดรอนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าฉากสีแสบตาไปนะคะ คอมเมนต์บอกเอมิลี่ได้นะคะ หรือว่าถ้าเสียงเบาไป คอมเมนต์บอกเอมิลี่ได้นะคะ เอมิลี่จะปรับปรุงให้นะคะ มาดูกันเลยจ้า อุ๊ย คนมีเจ็ดดาบ หนึ่งดาบประมาณนะคะ หนึ่งดาบก็มี เจ็ดดาบก็มีนะคะ อือหือ ชัดมาก สี่เหรียญ The World นะคะ Queen of Wands นะคะ อ่ะ เก้าไม้ค่ะ Judgment นะคะ สองไม้ค่ะ The Chariot ค่ะ Seven of Cups ค่ะ เก้าถ้วยนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ เจ็ดถ้วย ได้สำรับเป็นสองเหรียญนะคะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะคะ คนที่คิดถึงเพื่อนๆใจแทบขาดนะคะ ก็คือคนนี้ค่ะ คนขโมยดาบค่ะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ มิลลี่ล้อเล่นนะคะ คือคนที่แอบชอบเพื่อนๆนะคะ แอบรักเพื่อนๆนะคะ ไม่ยอมบอกเพื่อนๆนะคะ แอบเหล่เพื่อนๆนะคะ อยู่ในโซนของตัวเอง อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เหมือนปิดกั้นนะคะ ไม่ได้ให้ใครเข้ามานะคะ แต่แอบมีใจให้เพื่อนๆนะคะ แอบมีใจอยู่เงียบๆนะคะ กอดถือความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ คนเดียวนะคะ ถือเหรียญนี้ไว้นะคะ เหมือนกับการถือความรัก ความรู้สึกเอาไว้คนเดียวนะคะ แอบส่องแอบมองเพื่อนๆจากที่ไกลๆนะคะ อาจจะเป็นการส่องผ่านโซเชียลก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างกันโดยระยะทางก็ได้นะคะ ถ้าอยู่ใกล้กัน ต้องมีการข้ามน้ำข้ามบึงนะคะ หรือว่าอาจจะส่องอยู่นอกกำแพงบ้านก็ได้นะคะ อันนี้พูดเล่นนะคะ น่าจะเป็นการที่มีระยะไกลแล้วก็อ่าส่องผ่านโซเชียลนะคะ เขามีความรู้สึกที่ดีให้กับเพื่อนๆนะคะ ความรู้สึกแบบเนี่ยค่ะ มีทุกอย่างเลยอะค่ะ โลกทั้งใบนะคะ โลกทั้งใบของเขานะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เต็มไปด้วยจินตนาการนะคะ ที่มีแต่เพื่อนๆอยู่ในโลกของเขานะคะ เขารู้สึกอยากจะพุ่ง อยากจะมาหา อยากจะ take action กับเพื่อนๆนะคะ แต่ก็ยังรู้สึกสองจิตสองใจนะคะ ยังรู้สึกว่า take action ดี ไม่ take action ดี take action ดี ไม่ take action ดี อย่างนี้นะคะ แต่ว่าในใจเนี่ยอยากมาแล้วนะคะ ในใจเนี่ยไปหมดแล้วจ้า เอาใจลงมาเล่นแล้วจ้า เขามีเพื่อนๆนะคะ อยู่ในจินตนาการของเขานะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าเพื่อนๆ เป็นหน้าเพื่อนๆ เป็นหน้าเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลยนะคะ ในจินตนาการของเขานะคะ มีแต่เรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับเพื่อนๆ มีแต่หน้าเพื่อนๆ มีแต่ตัวเพื่อนๆนะคะ ลอยมานะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่ดูดีนะคะ หรือว่าเพื่อนๆเลี้ยงแมวด้วยหรือเปล่าคะ <laughs> อาจอาจจะมีแมวด้วยหรือเปล่าคะ เพื่อนๆเป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นพลังงานของ Queen of Wands นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ สามารถมีพลังงานของ Queen of Wands ได้นะคะ เป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคนที่ดูโสดๆ แต่ว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาดีนะคะ มีเป็นคนที่ดูไม่ไม่ต้องแคร์ใครมากอะค่ะ ดูไม่ต้องสนต้องแคร์ใครมากนะคะ ดูเป็นคนที่เขารู้สึกว่าดูดีจังเลย นึกถึงคนนี้อีกละ นึกถึงคนนี้วนไปอีกละนะคะ เขารู้สึกแบบนี้นะคะ หรือว่าในบางรายนะคะ อาจจะมีการบอกรัก หรือว่าตัดสินใจบอกความรักไปแล้วก็ได้นะคะ หรืออาจจะอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจแต่ยังไม่ได้บอกก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการบอกไปแล้ว แต่ว่าคู่กรณีอ่ะเขานิ่งๆ เขาเฉยๆนะคะ คู่กรณีปิดกั้น ปิดกั้นในที่นี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ ก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรนะคะ แต่อาจจะแบบเฉยๆอยู่ ไม่รู้เขาเอายังไงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไม่ปฏิเสธอะไรนะคะ ใต้สำรับนะคะเป็น Two of Pentacles นะคะ ถ้าเป็นคนที่ยังไม่ได้มีการบอกรักนะคะ อยู่ในช่วงของการที่คิดนะคะ ว่าจะบอกดีไหม หรือไม่บอกดี ยังคิดวนไปยังคิดไม่เสร็จนะคะ แต่สำหรับคนที่ได้มีการบอกไปแล้วนะคะ คู่กรณียังไม่ได้ take action นะคะ คู่กรณีก็คิดเหมือนกันค่ะ เอ รับดีไหม ไม่รับดีไหม ยังคิดวนไปยังคิดไม่เสร็จนะคะ ความสัมพันธ์อยู่ในลักษณะนี้นะคะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์ได้นะคะ หรือพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง ข้อความจากเขากันนะคะ เป็นข้อความที่เอมิลี่ทำขึ้นนะคะ เป็น ข้อความนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ข้อความในกล่องนี้ ขอดูข้อความจากเขาหน่อยนะคะ ชึง ไว้ มีใจแต่ไม่มีโอกาส อืม เราต้องหาโอกาสให้ตัวเองนะคะ เดี๋ยวนะคะ ไม่ได้ไม่แอบดูนะคะ เอาใบไหนดีล่ะคะ เอาใบนี้ละกัน รักนะ แต่ไม่แสดงออก เป็นอะไรอะคะ เป็นอะไรไม่แสดงออกอะคะ เก็บไว้คนเดียว ลังเล โอ้ย ยังคิดอยู่นะคะ คิดช้าเหรอคะ คิดเก่ง คิดเก่งอะไรเก่ง รอแชทนะ อืม บางคนเขารอแชทนะเนี่ย รอแชทนะ รอทำไมอะคะ ทักมาเลย อ่า อีกใบหนึ่งค่ะ ชึง อะไรเนี่ย อย่าหายไปไหนนะ โอ้ย เพื่อนๆอย่าหายไปไหนนะคะ เดี๋ยวเขาจะ เสียใจนะคะ กองนี้ก็หวานอีกแล้ว หวานตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู คำแนะนำจากไพ่ออราเคิลกันนะคะ ค่ะมาดูคำแนะนำจากไพ่นางฟ้ากันนะคะ นางฟ้าช่วยแนะนำเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุน ให้เอมิลี่หน่อยนะคะ ขอพลังงานบวกๆนะคะ ให้เพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนหน่อยนะคะ ไพ่นางฟ้านะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลย เอาใบไหนดีคะ เอาใบนี้แล้วกันเนาะ อ่า ชุม อุ้ย yes อีกใบหนึ่งนะคะ อ่า opportunity นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่ง ใบนี้ละกัน Ask your angels นะคะ ไพ่บอกว่านะคะ จะมีโอกาสนะคะ โอกาสที่ดีนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกันนะคะ หรือว่ายังปิดกั้นกันอยู่นะคะ หรือว่ายังไม่ได้พูดคุยกันชัดเจนนะคะ ไพ่บอกว่าจะมีโอกาสที่จะได้ yes นะคะ มีโอกาสที่จะได้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้คนนี้หรือเปล่าคะ <laughs> มีโอกาสที่จะได้เป็นจริง ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตามที่คุณต้องการ ตามที่คุณรู้สึกนะคะ ตามที่คุณอยากได้นะคะ แล้วก็ ถ้ายังลังเลหรือว่าสงสัยนะคะ ให้ถาม your angels นะคะ ให้อธิษฐานถามก็ได้นะคะ ถามเทวดา ถามนางฟ้าที่ประจำอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ที่คอยปกปักรักษาคุณนะคะ ลองอธิษฐานดูว่าคนนี้ใช่คนที่จะมาเป็นคู่กับเรา ที่จะทำให้เรามีความสุข ที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหมนะคะ ลองถามนางฟ้าประจำตัวของคุณดูนะคะ ลองถามเทวดาประจำตัวของคุณดูนะคะ หรือจะมาถามไพ่ก็ได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีนะคะ เดี๋ยววันหลังเรามาเล่นกันใหม่นะคะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์ได้นะคะ อย่าลืมกด อ่า subscribe นะคะ กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะได้มาเจอกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครกันนะคะที่คิดถึงเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อใจจะขาดแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สีฉากแสบตาไปหรือเปล่าคะ ถ้าแสบตาไปบอกเอมิลี่ได้นะคะ อยากได้สีไหนนะคะ หรือว่าเสียงเบาไปหรือเปล่าคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ เอมิลี่จะพยายามปรับปรุงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อ่า King of Pentacles นะคะ The Star ค่ะ Page of Swords ค่ะ เด็กดาบนะคะ Strength ค่ะ Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้ค่ะ สิบดาบนะคะ Ace of Pentacles นะคะ หนึ่งดาบ เอ้ย หนึ่งเหรียญค่ะ <laughs> แล้วก็ The World นะคะ Hermit นะคะ Six of Wands นะคะ ใต้สำรับเป็น The Chariot นะคะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อนะคะ คนที่คิดถึงคุณหนักมากนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็น King of Pentacles นะคะ เป็นคนที่ อ่า อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ แต่มีพลังงานแบบผู้ชายนะคะ มีลักษณะพลังงานแบบผู้ชายนะคะ เขาเนี่ยมีความรู้สึกรักแล้วก็มั่นคงกับคุณนะคะ ในที่นี้นะคะ เอมิลี่มองว่าสำหรับบางคนนะคะ เนื่องจากเป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะเป็นพ่อก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ เป็นคนรักก็ได้นะคะ ที่เป็น คนที่มีลักษณะเป็นหัวหน้านะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มียศหรือมีตำแหน่งนะคะ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ รู้สึกคิดถึงคุณนะคะ รู้สึกความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นความรักความคิดถึงแบบเอ็นดูอะค่ะ คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขานะคะ เป็นความรักที่มั่นคง เป็นความรักแบบเอ็นดู แล้วก็มีความคิดถึงให้นะคะ คิดถึงอยู่เสมอนะคะ ในที่นี้เนี่ยอาจจะได้มีการมีปากเสียงกันนะคะ หรือว่าทะเลาะกันนะคะ หรือไม่เข้าใจกันนะคะ มีความรู้สึกว่า ทะเลาะกัน ง้องแง้งกัน นะคะ แล้วก็เงียบกันไปนะคะ อาจจะเป็นต่างฝ่ายต่างเงียบก็ได้นะคะ แต่ในขณะที่เงียบเนี่ยนะคะ ความรู้สึกรัก ไม่ได้หายไปเลยนะคะ ยังคงมีความรู้สึกรัก มีความรู้สึกห่วงใยอยู่เท่าเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเงียบค่ะ ไม่แสดงออกนะคะ เงียบ รู้สึกเจ็บนะคะ รู้สึกว่า เป็นทุกข์นะคะ รู้สึก เจ็บปวดนะคะ ผิดหวังนะคะ มีความรู้สึกเสียใจเกิดขึ้นนะคะ แต่ความรัก ไม่หายไปนะคะ ความรักยังคงมีอยู่นะคะ มีความที่อยากจะกลับมานะคะ อยากที่จะ กลับมาในความสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะได้กลับมามีความสุขด้วยกันนะคะ อยากที่จะได้กลับมา มีความรักกันนะคะ ได้มี ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ ไม่ได้อยากเงียบนะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง ข้อความจากเขากันเลยนะคะ ไม่ได้ทำข้อความไว้นะคะ ข้อความจากเขาคนนั้นนะคะ ส่งมาถึงเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า ใบไหนนี่เอ่ย เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ เขารู้สึกเครียดนะคะ รู้สึกเหมือนเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ มีความคิดถึงคุณนะคะ ขึ้นมาสองใบเลยค่ะ เดี๋ยวเอมิลี่อ่านสองใบเลยนะคะ อยากมีวันนั้นกับคุณนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากมีวันนั้นกับคุณนะคะ ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยกับคุณเนี่ยอาจจะเคยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เขาอยากมีวันนั้นกับคุณอีกนะคะ ในวันที่มีความสุขด้วยกันนะคะ How to ลืมนะคะ ในบางคนบางคู่นะคะ เขาจะรู้สึกว่า เกิดความเครียดขึ้นมานะคะ เขาอาจจะอยากลืมนะคะ ในที่นี้อาจจะไม่ได้อยากลืมคุณก็ได้นะคะ แต่อาจจะอยากลืมความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกัน หรือความสัมพันธ์ที่ง้องแง้งกันนะคะ อาจจะอยากลืมตรงจุดนั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ มีผลต่อความรู้สึกนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มีผลต่อความรู้สึกเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกใบนะคะ กัลยาณมิตรโซนนะคะ เขาอยากให้คุณและเขานะคะ กลับมาเป็นกัลยาณมิตรโซนกันนะคะ ในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเลิกคบกันหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ลดระดับความสัมพันธ์ไม่ใช่นะคะ เขาอยากจะให้การที่ทะเลาะกันหรือว่าการที่ได้แยกย้ายหรือเงียบกันไปนะคะ กลับมามีความรู้สึกที่ดีต่อกันเหมือนเดิมนะคะ เหมือนดังเช่นกัลยาณมิตรมีต่อกันนะคะ มีความรู้สึกที่ดีต่อกันไม่ต้องโกรธกันนะคะ เป็นแบบนี้มากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันนะคะ ไพ่นางฟ้านะคะ ว่าจะมีอะไรแนะนำให้กับคุณนะคะ ค่ะ ตรงไม่ตรงนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าไม่ตรงกับคุณนะคะ สามารถไปเลือกกองใหม่ได้นะคะ หรือจะเก็บไปแต่พลังงานบวกๆ พลังงานที่ดีๆนะคะ ที่คุณอยากได้นะคะ เก็บไปแค่นั้นนะคะ สิ่งใดที่คุณไม่อยากได้หรือว่าไม่ตรงนะคะ กองไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่นางฟ้าจะมีอะไรแนะนำกับคุณนะคะ ขอให้ไพ่นางฟ้าออกมาตรงกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอคำแนะนำดีๆให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อด้วยนะคะ อ่า เรามาดูกันเลยนะคะ เอาใบไหนดีคะ เอาใบนี้ละกันนะคะ ติดมาสองใบอีกแล้วนะคะ เอาสองใบเลยอ่ะ นะคะ แล้วก็ใบนี้ อืม นะคะ ไพ่บอกว่า choose a new direction นะคะ ถ้าตอนนี้นะคะ ได้มีการโกรธกันนะคะ หรือว่าห่างกันไปนะคะ ไพ่บอกว่า choose a new direction นะคะ ไม่ได้หมายความว่าให้ไปเลือกคนใหม่นะคะ แต่อาจจะหมายความว่าให้คุณน่ะเลือกสถานการณ์ใหม่นะคะ อย่าไปเลือกสถานการณ์ที่โกรธกัน อย่าไปเลือกสถานการณ์ที่ไม่ดีต่อกันเลยนะคะ ให้เราใช้เวลาต่อกันนะคะ อย่างมีคุณภาพนะคะ อย่างมีคุณค่านะคะ ให้เป็นเวลาที่เป็นเวลาที่ดีๆเท่านั้นนะคะ เลือกหนทางที่ดีๆ ที่มีความสุขเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณเลือกหนทางที่ไม่ดี ไพ่บอกว่าให้เลือกหนทางใหม่นะคะ อย่าไปเลือกที่จะหงุดหงิดหรือโกรธเลยนะคะ อย่าเอาพลังงานลบมาใส่ตัวเองนะคะ เราจงสร้างแต่พลังงานบวกๆนะคะ improving health นะคะ ให้คุณนะคะดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ พัฒนาสุขภาพของตัวเองนะคะ ในที่นี้อาจจะเป็นสุขภาพร่างกายก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นสุขภาพของจิตใจก็ได้นะคะ ให้สุขภาพของจิตใจของเรานะคะ มีแต่ความสุขนะคะ อะไรที่เป็นพลังงานลบไม่เอานะคะ ทิ้งไปนะคะ ปล่อยไปนะคะ ให้คุณนะคะ รักษาแต่พลังงานบวกๆไว้นะคะ ให้คุณนะคะ ทำจิตใจให้เบิกบานให้มีความสุขนะคะ ไพ่บอกว่ามันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ หลังจากที่ there's something better there's something better นะคะ ไพ่บอกว่า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ ขอให้เลือกหนทางที่ดี หนทางที่มีความสุขนะคะ ถ้าโกรธกันนะคะ เราก็ลืมความโกรธนั้นซะนะคะ แล้วก็มาใช้เวลาด้วยกันนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ ไพ่บอกว่าจะมีสถานการณ์ที่ดีๆนะคะ เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความรักที่ดีนะคะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็วันหลังเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ วันหลังจะได้มาเล่นกันอีกค่ะ